Woke up and just felt right. Phone blown like a tailpipe. Today's schedule airtight. I turn a short day into a long night. See you soon if you got the heart. Meet you out.
โอ้ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยนี่อยู่กับกวางน้อยเช่นเคย แต่ว่ากวางน้อยเปลี่ยนร่างกลายเป็นหมีขาวใส่สูท เพราะว่า Minecraft ในตอนนี้ไม่สามารถใส่ skin ได้อีกนานเลย ผมก็เลยได้ใช้ skin นี้ไปก่อน แต่ว่ายังไงผมก็ยังเป็นกวางน้อยคนเดิมของทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค ถึงแม้นี่คือคลิป Minecraft คลิปแรกของพวกเรา พวกเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จ้าฮู้จ้าฮู้ไงไอตัวละครใหม่ นี่แหละ นี่คือการทำคลิปใหม่ของฉัน แกต้องยอมรับ ไอ้อ้วน โอเค วันนี้พวกเราก็จะไปตัดไม้กันเลยนะ เจอแกก็ตี ตาย ตายซะ มัดเอาจริง มัดซุปเปอร์ไซย่าอาจจะแหลกๆอยู่นิดนึง เพราะว่าที่อัดคลิปวิดีโอที่อัดคลิปวิดีโอผมมันแหลกอ๋อ โอเค มองซ้ายมองขวาจะตัดต้นไม้ต้นไหนดี ตัดต้นนี้แล้วก็ได้ โอเค ตัดตัดโอเค ต้องสำรวจพื้นที่แถวนี้ให้ได้อ้าวอูกาอูกางกาอูว่าฮ่ามัดเอาจริง มัดเอาจริง มัด มัด พีพี มัด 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 จะหนีไปไหนวะ กลับมานี่ มาปัญหานะจ๊ะจะไม่ได้ แกหนีไปไวจังวะ กระต่ายมาเร็วกว่าเต่าที่ไหนกันเรา ไม่จริง โอ้ไม่ได้เนื้อน่าเสียดายสงสารเจ้ากระต่ายตัวนี้จังใครฆ่ามันนะ <laughs> โอเค ค้างเลยกู โอเค ปึ๊บ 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 โอเค น่าจะสร้างบ้านอยู่แถวแถวนี้แหละ สร้างบ้านอยู่แถวนี้ดีที่สุดละ โอเค ไปขุดหินกัน โชคอย่างน้อยโชคดีแถวนี้มีถ้ำเล็กๆอ่ะ เออ จ้าม เออ โอเคทุกคนเราก็ยังเหลือเลือดเยอะอยู่นะ เราก็จะขุดหินไปเลย ขุดไปสักสามก้อนพอ ตัดไปตอนที่ขึ้นไปเลยแล้วกันนะ โอเค เราก็ได้ขุดหินมาแล้วสักประมาณสี่สิบอัน เราจะมาคราฟอุปกรณ์กัน อย่างแรกเราต้องเก็บอุปกรณ์นี้เอาไว้ก่อน เก็บอุปกรณ์ไว้ เชิบ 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 ครับท็อตมาด้วยน่าจะได้ใช้อยู่ แล้วก็เตาเผา สักเตาหนึ่ง ค้าง ค้างหนักโคตรเลย โอเค ตอนนี้พวกเราก็มีท็อตอยู่นะ โอเค เราต้องไปตัดไม้พร้อมสร้างบ้าน โอเค ถ้างั้นผมตัดเสร็จแล้วผมก็กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค ตัดไม้มาได้จนขวานแตกไปหมดเลยเว้ย เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้างแป๊บ อย่างการ เดี๋ยวขอขับขวานใหม่ก่อน โอเค งั้นไปเคลียร์สนามพร้อม สร้างบ้านละกัน มันมืดไปแล้วครั้งหนึ่ง เคลียร์ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก เออค้างค้างโอ้ยมันค้างหนักจังดีวะ โอเค โอเค ท่านก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมอาจจะแวะมาเล่นในนั้นหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยค้างเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม กวางน้อยผู้นี้ที่กลายร่างเป็นหมีเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วก็ เค เค จี จี very good.